สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
อยู่ไหนอะพี่เอกอยู่ไหนอะ
พี่เอกก็อยู่นี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ข้างๆนี่พี่ฝนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่ฝนเอง
เฮ้ย มีเพื่อนเข้ามาอีกแล้ว
พี่ฝนอยู่นี่กระโดดอยู่นี่
อ๋อรู้สึกว่าตอนนี้หัวหน้าเราจะบอกว่าให้ออกจากที่นี่ให้ได้นะพี่ฝนนะ
ทำไมอะเรากลายเป็นมนุษย์หัวกล้องงั้นเหรอ
ใช่แล้ว mission นี้เราเป็นมนุษย์หัวกล้อง
แย่แล้วน่า Skibidi Toilet นี่ดา
ถูกแล้วเราจะต้องหนีออกไปจากบ้านเมืองของสกีบิดี้นี้ก่อน
Skibidi Skibidi boom boom
น่ากลัวชะมัดเลยรีบไปกันดีกว่าพี่ฝน
นั่นแสงอะไรอ่ะ
อย่าไปโดนดีกว่านะพี่เอกมีความรู้สึกว่าน่าจะอันตราย
อันตรายงั้นเหรอ
ถูกต้องเลย
โอ้เพื่อนตกลงไปแล้ว
เอาแล้วตกลงไปได้ยังไงอ่ะ ฮะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะพี่ฝน
เอาแย่แล้วมันหาย
อะไรหาย
นั่นไงทางเดินหาย
เออจริงด้วยทางเดินมันหายไปได้ยังไงอ่ะ
หายไปแล้วหายไปต่อหน้าต่อตา
งั้นรีบวิ่งมาเร็วก่อนที่มันจะหายไปอีกรอบ
อยากจะบอกว่าคนนั้นไม่ใช่พี่ฝนนะ
อ้าวนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วพี่ฝนน่ะ
อยู่นี่กระโดด
อ้าว แล้วทำไมไม่วิ่งมาเลยอ่ะ
<laughs> วิ่งไปได้ที่ไหนแล้วมันหาย
อันนี้โอ้มึงเพื่อนโดนกลายเป็นเลเซอร์นี่เองตรงเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือเลเซอร์พี่ฝนระวัง
อ๋อมันคือเลเซอร์ที่โดนเข้าไป
แล้วเข้าไปทำไมอ่ะ
ไม่รอดแล้ว
กระโดดเลย
เดี๋ยวมาใหม่
กระโดดเลยเดี๋ยวพี่เอกไปตรงนี้ก่อนนะ
จะไปก่อนเลยใช่เปล่า
เดี๋ยวมารออยู่ตรงนี้ไงโอ้นี่ก็เลเซอร์อึ๊บ มาเร็วมาเร็ว
รอแป๊บหนึ่ง
โอ้เพื่อนไปนู่นแล้วอ่ะ นี่ใครเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่พี่ฝน
อันนี้ไม่ใช่พี่ฝน
<laughs> รอแป๊บเดียว
นี่พี่ฝนเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
อันนี้คนนี้พี่ฝนเอง
อันนี้เป็นห้อง
เป็นเขาวงกต
ที่เป็นเขาวงกตใช่เปล่า มาเรียบร้อยผ่านแล้ว
อยู่ไหนแล้วนี่
อยู่นี่ไง
หายไหมอันเนี้ย
อันนี้ไม่หายนะ
อันนี้ไม่หายค่อยโล่งใจหน่อย
นี่ต้องยืนรอกันขนาดนั้นเลยเหรอ มานี่เร็ว
กำลังตามไป
ฮึบ โอ้โหย
โดนอะไรเข้าไปงั้นเหรอ
กระโดดไปเหยียบเลเซอร์
กระโดดเหยียบทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
มาแล้วเข้าตรงนี้มีเขาวงกต
นี่ต้องเดินไปแบบนี้เขาวงกตใช่เปล่าพี่ฝน
ถูกต้องเลย
ไปกันดีกว่า
แต่ว่าเขาวงกตอันนี้มีช่องแคบๆเล็กๆกระจิ๋วเดียวเราเข้าไปไม่ได้
แล้วเราจะเข้าไปยังไงเราเป็นกล้องด้วยเนี่ย
มากระโดดดีกว่า
กระโดดยังไงอะ
มานี่ไงกระโดดต่อตัว
กระโดดต่อตัวแบบไหนอะ
กระโดดต่อตัวแบบเชิดสิงโตนะ
เชิดสิงโตเหรอ
ใช่แบบนั้นแหละ
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วพี่เอกจะขึ้นไงอะ
เอาก็กระโดดขึ้นมาเดี๋ยวพี่ฝนไปเซฟแล้วเดี๋ยวไปหาก็แล้วกัน
อ๋อพี่ฝนไป save อะเดี๋ยวมาหาพี่เอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาเร็วดิ
ฮึบฉึบ
มา
ขึ้นได้ยัง
ได้แล้ว
ขึ้นได้แล้วก็ไป
ให้ไปเลยเหรอ
เอาไปเลย
อ้าวแล้วพี่ฝนมาไงอะ
เดี๋ยวไปเอง
ไปยังไงอะ
ก็เดี๋ยวไปเองอ่ะ
เอางั้นเดี๋ยวพี่เอกลงมานี่เลยนะ
มาเลยมาเลย
มาเลย
มาแล้ว
เฮ้ย มาไงเนี่ย
<laughs> ก็มาแบบเร็วๆนี่ไง
อ๋อก็ดีงั้นก็ไปกันต่อเลยพี่ฝน
มาทางนี้เร็วเข้า
แล้วเพื่อนเข้าไปได้ยังไงอะ
เพื่อนลอดช่องมา
แล้วรอดมาได้ยังไง
เขาคงใช้ความสามารถพิเศษ
งั้นเราก็รีบไปกันดีกว่า ข้างหน้านั้นเราต้องหนีออกไปได้แน่นอน ไป อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นประตูเลือกเส้นทาง
ไปทางไหนดีอ่ะ
ทางไหนก่อนก็ได้
อันนี้ทะลุได้
เอาไปได้เหรอ
ใช่แล้ว อันต่อไปทางไหนดีนะ
ความจริงแล้วกระโดดมาข้างบนก็ได้นะ
ไหนอ่ะ
ขึ้นข้างบนเลย
เอาขึ้นข้างบนเลยเอาประตูสุดท้ายมันออกไม่ได้อ่ะ
เอากระโดดขึ้นไปเลย
กระโดดขึ้นไปทางไหนอ่ะ
กระโดดต่อตัวไง
เอาแล้วพี่เอกก็ขึ้นไงพี่ฝนเหยียบพี่เอกขึ้นไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะเกาะได้นะ
เกาะได้ด้วยเหรอ
ใช่เกาะได้เดี๋ยวไปหา
เกาะยังไงอ่ะ
กระโดดเกาะเลยไง
นี่กระโดดเกาะอยู่นี่ไม่เห็นเกาะเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหา
มันต้องมีจุดให้เกาะใช่ไหม
ใช่มันมีจุดให้เกาะอยู่หน่อยหนึ่ง
แล้วมาเกาะจุดไหนอ่ะ
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาเพื่อนมาพอดี
เอาเพื่อนมาพอดี
ต่อตัวเลยต่อตัวต่อตัว
ตกลงให้พี่เอกต่อตัวใช่ไหม
ต่อตัวขึ้นไปเลย
ต่อขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
โดด
เฮ้ยอย่ากระโดดดิ
ก็ไม่กระโดดมันส่งไม่ได้ไง
ไม่ต้องกระโดดพี่เอกเหยียบไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยืนเฉยๆดิ
ยืนเฉย
เดี๋ยวบอกยืนเฉยๆนี่ไงได้แล้วเห็นเปล่า
ๆข้ามไปข้ามไป
ข้ามไปเลยนะ
นั่นแหละเดินข้ามไปเลย
เดี๋ยวพี่เอกไป save ก่อน
ไป save แล้วเดี๋ยวกลับมานะ
เดี๋ยวกลับไปใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวกลับมา
เอาแล้วจะกลับไปยังไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนมา
เอาเพื่อนมาแล้วใช่ไหม
เพื่อนมาพอดีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฝนข้ามไป
อ๋อถ้าเพื่อนมาเราก็จะช่วยกันกระโดดได้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยนี่ไงมาแล้ว
พี่เอกไปช่วยดีกว่าไหมอ่ะ
ไปช่วยทำไมแล้วเราไม่ต้อง save เหรอ
เออ อ้าว save แล้วนี่ไง
ก็ save แล้วไง
อ้าวแล้ว save แล้วกลับไม่ได้พี่ฝน
กลับไม่ได้แล้วไงต่อ
ทำไงอ่ะ
กระโดดไงกระโดดต่อตัว
แล้วจะต่อยังไงพี่ฝนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเพื่อนก็มาแป๊บเดียวเดี๋ยวรอตรงนั้นแหละ
นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนข้ามไปได้เฉย
งั้นยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ฝนโดดต่อตัว
เอางั้นพี่ฝนโดดต่อตัวมา
ยืนเฉยๆดิ
มาดิ
ยืนเฉยๆ
ยืนเฉยๆอยู่นี่
ฮึบผ่านแล้ว
ผ่านแล้วใช่เปล่า
ใช่
แล้วพี่เอกกลับไปไง
นั่นจิ
ไอ้แล้วเมื่อกี้โดดขึ้นไปได้ไง
โอ้ ลำบากจังนะ
อะไรกันเนี่ย มันไม่มีจุดให้เกาะเลยอ่ะ
เมื่อกี้มีไง
นี่เลยนี่เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง
เอา reset เลยเหรอ
จบเลยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวรอตรงนี้ก็แล้วกัน
นี่ไง <laughs> เอาไปกันต่อดีกว่า Skibidi Spider-Man
ระวังให้ดีนะเดี๋ยวเขากัด
เขาไม่กัดเราเขาอยู่เฉย
เขากัดเราจะกลายเป็นมนุษย์หัวกล้องสไปเดอร์แมน
ๆมาเร็วพี่ฝน
มาแล้ว
ไปตรงกลางดีกว่า ทางซ้ายดูนะ
เอาเลือกให้ถูก
แล้วก็ตรงกลางเลย
โอ้ผ่านเฉยเลย
โอ้เก่งเก่ง มาทางนี้ไปกันต่อ
อันนี้เดินได้ใช่ไหมไม่หาย
หายปะล่ะ
ไม่หายไม่หาย
ไม่หายก็ตามมาเลยนี่ฮึบ
โดดเกาะเลย
นี่ฮึบ
เอาเลย
โดดไกลเกินไปเหรอ
เลย
โถเอ้ย ไปใหม่ไปใหม่รอแป๊บนะ
อยู่ตรงนี้นะ
งั้นเรากระโดดเอียงๆไปงี้แล้วกัน
เอาละผ่านแล้ว
นี่มาเลยพี่ฝน
เอาไปก่อนเลยเหรอ
ไปก่อนดีอยู่ทำไม <laughs> โดดมาเร็วเข้า
มาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงนี้เป็นแสงเลเซอร์โอ้โหพี่ฝนไปไม่รอด
ทำไมอ่ะ
พี่ฝน ไปไม่รอดไง
เฮ้ยอันนี้มันพุ่งเร็ว
ฮะผ่านไปเร็วจังอ่ะ
มันวิ่งเลยมันเข้ามาปุ๊บวิ่งปรื๊ดเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
กระโดดเอาก็ได้นี่
กระโดดไม่ผ่านไง
กระโดดเลย
นี่ไงไม่ผ่านอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ผ่าน
เอามาใหม่มาใหม่
<laughs> มองไม่เห็น
มาดิโอ้โหทำไมจะมองไม่เห็นสว่างขนาดนี้
เดี๋ยวเดินไปดีกว่า
เอาเดินมาก็เดินมา
เดินไปง่ายกว่า
ตรงนี้ระวังนะ
บืดมาแล้ว
มามามาอันนี้ต้องไปข้างๆมาเร็วเข้า
จะว่าไปด่านออบบี้อันนี้ก็ง่ายนะ
ง่ายมากแต่ว่าเราจะต้องรีบผ่านเอาติดอะไรอีกอะ
ติดหัวกล้อง
ติดหัวกล้องเนี่ยนะ
ใช่แล้วติดหัวตัวเองเนี่ย
โอ้โหเอออะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอ
อยู่ดีๆก็พุ่งปรื๊ดพุ่งปรื๊ด
อ๋อมันเป็นสไลด์
อือฮืออือฮือ
วันนี้ตายตุยบ่อยนะ
<laughs> ทำไมเป็นงี้อ่ะ
หล่นลงไปบ่อยจังนะวันเนี้ย
งั้นวิ่งอย่างนี้แล้วกันนะวิ่งตามเอา ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงด้วย
ไม่เห็นต้องกระโดดเลยพี่ฝน อันนี้พี่เอกเคยเห็นนะเคยเห็นในเกมอะไรนะจำไม่ได้ละ
โอ้อันนี้น่ากลัวจังอ่ะ
มันเป็นมอดที่อยู่ในเกมที่อยู่บน Steam ที่เขาเอามาเล่นๆกันอ่ะ
โอ้โน
โอ้เอ้ยโดดไม่ไหวอ่ะ
อันนี้น่ากลัวจังรีบไปดีกว่า
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเอเลี่ยนอะเอเลี่ยน
เอเลี่ยนงั้นเหรอ
เวลาเกาะหัวคนแล้วก็จะบังคับคนได้แล้วกลายเป็นซอมบี้
หนูน่ากลัวจังเลยงั้นเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขามาเกาะเรา
เขาไม่เกาะเอ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะ
กระโดดมาให้สุดๆเลย
นี่พี่เอกก็กล่าวว่ากระโดดสุดแล้วนะ
กระโดดให้มันไกลๆไง
เนี่ยเดี๋ยวก็พยายามอยู่มุมๆแล้วเนี่ยอึ๊บ
เดินมาไกลๆเลยเดินมาให้อยู่ใกล้ๆกับ ตัวที่กระโดด
รู้แล้วแต่ว่ามันจะหล่นอยู่ ผ่าน
เห็นไหมบอกแล้ว
อีกนิดเดียวพี่ฝน
ข้างหน้านี่หายหรือเปล่า
หายเปล่าไม่หาย
หาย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 
หายเหรอ
หายนี่ไง
ไหนหาย
นั่นไงหาย
เฮ้ยหายหายหาย หายหายฮือเกือบไป
รอแป๊บนึงนะ
มาเลย
มาเลยอะไรมันหาย
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอะไรมันหาย
ไม่ต้องกลัวพี่เอก save แล้ว
save แล้วแล้วพี่ <laughs> ไม่ได้ save
โอ้มี Skibidi นอนรอเราอยู่นะพี่ฝน
ไปดีกว่า
ขอยืมหน่อยนะ
เขาลอยอยู่กลางอากาศได้ด้วยนะขอบอก
เขารออยู่ทำหน้าตางงๆใส่เราด้วยอะ
ตรงนี้เป็นกำแพงเลเซอร์ระวังให้ดี
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
เราใช้มุมมองแบบบินโดรนได้ไหมโดนเลย
โดนจนได้
ไปไงเขาเนี้ย
ก็ค่อยๆไปไงโดนของจริงเลย
พี่เอกว่ามันแคบเกินไปอ่ะ
ไม่แคบหรอกพี่ฝนมาแล้ว
มีเพื่อนเข้ามาเล่นอีกเพียบเลยพี่ฝน
มาแล้วเข้าทางนี้
เดี๋ยวปรับมุมก่อนปรับมุมนี่
ผ่านผ่าน
ต้องใช้มุมมองของโดรนฮะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เมื่อกี้เห็นเพื่อนล่วงลงไปด้วย
มาเร็วมาเร็วแขนแขนระวังแขน
นี่เฮ้ยฮือ นิดเดียว โถเอ้ยอุตส่าห์จะผ่านอยู่แล้วเชียว
ยื่นแขนออกไปทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยื่นออกไปสักหน่อยอะเนี่ย
ระวัง
โอ้โดนอีกแล้ว
3 4 5 10 รอบ
อ๋อตอนนี้น่าจะประมาณ50ตัวได้แล้วมั้งเนี่ย
มาเร็วเข้ายืนรอนานแล้ว
มาติดอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยอ่ะ เดี๋ยว
กระเทิบกระเทิบไป
นี่ค่อยๆไปค่อยๆไป
มาแล้ว
ค่อยๆไปใจเย็นๆฮึบ
ผ่าน
เฮ้ย หือ
หงุดหงิดไหมหงุดหงิด
ไม่หงุดหงิดเราเป็นคนหัวเย็น
หัวร้อนไหม
เราเป็นคนหัวเย็น
เอางั้นเหรอ
เย็นเฉียบเลยตอนนี้
มาเร็ว
เดี๋ยวอย่าเร็วอย่าเร่งอย่าเร่งเดี๋ยวหมุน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 
เดินมาเลยเดินมา
หมุน หมุนแล้วก็เดิ
บอกแล้วแป๊บเดียว
น ผ่านแล้วพี่ฝน
เอาไปก่อน
เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้อ้าว
มันมีสไลเดอร์งั้นเหรอ
มีสไลด์แล้วก็ไม่ตกด้วยงงๆอ่ะ
เอารีบไป
ทำไมไม่ตกอ่ะ
รีบไปเร็ว
รีบแล้วเนี่ย
พี่ฝนกำลังรีบ
โอ้โหนี่ก็รีบเกิน
<laughs> ตรงนี้มีกำแพง
กำแพงแล้วก็มีเหล็กเส้นที่แบบแตกหักไว้ด้วยพี่ฝน
ไปก่อนได้เลย
ทำไงดีอ่ะ นี่ละกันเฮ้ยได้อยู่อ้าว เอาด้านที่เป็นเหล็กเส้นเข้าไม่ได้อ่ะ
อ้าวต้องโดนกระโดดกำแพงเรียบๆไปงั้นเหรอ
ใช่ถ้าเป็นกำแพงเรียบๆยังอ้อมตัวได้ถ้าเป็นเหล็กเส้นโดนเหล็กเส้นเกี่ยวเห็นป่ะ
มาเร็วเข้า
งั้นกระโดดแบบนี้
เฮือบเฉิบ
แล้วก็กระโดดแบบนี้
โดดอ้อมเอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถึงแล้วถึงแล้วนี่อะไรเนี่ย
ถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
ไม่รู้มีกล่องใสๆอยู่ตรงเนี้ย
อ๋องั้นหมายความว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดวาร์ป
ฮะ
วาร์ปไปยังอ่ะ
ฮะ ฮะ
วาร์ปไปยัง
จบแล้วเหรอ
ไหนอ่ะไหนจุดวาร์ป
ไม่มีอะไรเลยจบแล้ว
เอาเราไม่ต้องโดดลงล่างเหรอ
เอาเราโดนหลอกให้มา
เอาเดี๋ยวก่อน
เราออกไม่ได้ด้วย
เอาเดี๋ยวไม่ใช่จุดวาร์ปเหรอ
ไม่ใช่สงสัยยังไม่เสร็จเอาละเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องหาทางออกจากตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
อ้าวสรุปว่า แมปก็ยังทำไม่เรียบร้อยเหรอ
น่าจะยังทำไม่เสร็จ <laughs>
อ้าวตกลง เราออกไปไม่ได้
เฮ้ย